กาศนะครับเนาะ กลางค่ำกลางคืนเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ มาชมบรรยากาศกันนะครับเนาะ ดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนกัน กลางค่ำกลางคืนเขาทำอะไรกันนะครับเนาะ มาชมบรรยากาศกัน บรรยากาศยามค่ำคืนครับ <laughs> ทักทายครับ ทักทายยามค่ำคืนนะครับเนาะ <laughs> ชมบรรยากาศนะครับ น่าจะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงพลุนะครับ ได้ยินแต่เสียงพลุกัน บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ มีแต่เสียงพลุนะครับ ดังระงม ทั่วทิศทั่วทางนะครับ ทักทายนะครับ ทักทาย อ่า กลางค่ำกลางคืนนะครับเนาะ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศค่ำๆคืนๆกลางคืนกลางค่ำกลางคืน ยังไม่มีทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดได้ยินแต่เสียงเขาจุดพลุนะครับ ยังไม่มีทีเด็ด <laughs> ยังไม่มีทีเด็ดนะครับ กลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับเนาะ รอก่อน <laughs> เขา ต้องมีทีเด็ดนะครับ ต้องมีทีเด็ด กลางค่ำกลางคืน ต้องรอดูนะครับ รอดู รอดูรอชมครับ ตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงนะครับ บุ้มบุ้มบิมบิม <laughs> เขาน่าจะพักเบรกกัน พักเบรกนะครับพักเบรกพักเบรกครับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลตรุษจีนเขาก็จะมีการจุดพลุจุดอะไรกันนะครับ ว่า ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแถวๆหน้าบ้านเขาจุดไปแล้วหลายรอบนะครับหลายรอบหลาย หลาย หลายขนาดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มนะครับเขา ยังไม่มาจุดเพิ่มนะครับ ได้ยินแต่เสียง แวบๆแวบๆนะครับไม่รู้ว่าดังแถวไหนวะ ดังระงมนะครับทั่วทิศทั่วทาง นี้ก็น่าจะ พักเบรกนะครับพักเบรก เมื่อกี้ก็ มาไม่ทันนะครับออกมาไม่ทันก็เลย ไม่ได้ชมนะครับไม่ได้ชม ตรงนี้ก็ให้ดู บรรยากาศ ตึกราบ้านช่องนะครับ <laughs> ตึกราบ้านช่อง ชมบรรยากาศไปนะครับ ยังไม่มีมานะครับยังไม่มีมา เขายังไม่มาจุดไม่มาอะไรนะครับถูก ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อ เขาเรียกอะไร เทศกาลตรุษจีนนะครับเทศกาลตรุษจีน เป็นวันหยุดยาวนะครับวันหยุดยาว หยุดยาวยาวเลยครับ ช่วงเทศกาลก็ เขาไม่ได้ไปทำงานทำการนะครับหยุด หยุดอยู่บ้านครับวันนี้ก็เป็นวันน่าจะเป็นวันเฉลิมฉลองนะครับเนาะ จุดกันไปหลายชุดหลายนี่แล้วก็มาไม่ทันนะครับ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงฟ้าแฟบฟ้าแฟบปองแปงปองแปงนะครับ ทักทายครับทักทาย ดูชมบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนนะครับ เขาจุดกันเป็นชุดใหญ่ๆนะครับแต่ว่ายังยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอ ชุดใหญ่ๆ ทักทายกลางค่ำกลางคืนนะครับ ตอนนี้รอดูว่าจะมีใครมาจุดเพิ่มหรือเปล่า <laughs> แต่แถวหน้าบ้าน ต้องรอดูนะครับรอดู ถ้าไม่มีเพิ่มก็ แต่น่าจะมีอยู่นะครับน่าจะมีอยู่ น่าจะพักเบรกกัน เมื่อกี้ก็จุดไปชุดใหญ่แล้วนะครับชุดใหญ่ มาไม่ทันนะครับบอกให้บอกมาไม่ทัน <laughs> กลางค่ำกลางคืนนะครับ โอ้จุดอยู่ไกลๆนู่นนะครับบุมบั่มบุมบั่มครับ นี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้นะครับไม่ได้อยู่ใกล้ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ชมนะไม่ได้ชม โอ้นะครับ เงียบไปเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> มาไม่ทันจริงนะครับต้องขอโทษเลยนะครับขอโทษขออภัยนะครับ มาไม่ทันนะแต่ว่าเขาวางแผนว่าจะจุดอีกอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาจุดตอนไหนนะ หน้าบ้านที่กำลัง ถ่ายทอดสดอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เขามีเขามีวางไว้จะจุดแล้วแหละเขาวางไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จุดนะ รอดูว่าเขาจะออกมาตอนไหนน่าจะพักเหนื่อยอยู่นะครับตอนนี้น่าจะพักเหนื่อยอยู่ ทักทายนะครับทักทายทุกท่านทุกคนนะครับ กลางค่ำกลางคืน ชมบรรยากาศตอนกลางคืนกันเนาะ นี่ก็ ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ เงียบกันอยู่ <laughs> ทักทายทุกท่านทุกคนนะครับเข้ามา ร่วมรับชมนะครับ คนจุดเขาก็เข้าบ้านไปหมดแล้วมั้ง แต่เห็นวางโปรแกรมไว้อยู่นะครับวางโปรแกรมไว้จะจุดพลุนะครับ วางโปรแกรมไว้จะจุดพลุอยู่แต่ว่า จุดไปชุดใหญ่นะครับล็อตใหญ่ แล้วก็หายเข้าบ้านไปละ วางวางไว้ก็จะจุดอีกอยู่แต่ว่าเขาไปไหนเราไม่รู้นะ คนจุดนะครับ <laughs> คนจุดพูดถึงคนจุดพลุนะครับ ทักทายนะครับทักทาย ได้ยินแต่เสียงนะได้ยินแต่เสียง ไม่รู้ว่าจะมาจุด เพิ่มตอนไหนนะลุ้นลุ้นกัน <laughs> ลุ้นกันไปยาวๆนะลุ้นกันไปยาวๆ วันนี้เขาพากันน่าจะนอนดึกกันนะครับ เทศกาลตรุษจีนนะครับโอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้นะครับโน่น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 ขึ้นแล้วครับโอ้โหขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโน่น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  โน่นครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โน่นโน่นครับโน่นโน่น ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโน่นครับขึ้นขึ้นแล้วนะครับโน่นโน่น เป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ โอ้นะครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้นะครับ โน่นครับโน่น จุดพลุกันครับ โน่นครับ โอ้นะครับ โน่นครับโน่นโอ้ครับ โอ้นะครับโอ้ โอ้ นะครับโอ้ นะครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้นะครับ <laughs> ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับเขาใครจุดก็ได้นะครับเนาะ เทศกาลตรุษจีนนะครับใครจะจุดก็จุดไปนะครับเขาไม่ห้ามนะครับ สวยงามครับสวยงาม จุด เป็นเทศกาลนะครับเทศกาล ใครจะจุดก็จุดไปนะครับ ใครไม่จุดก็ ทำไปอะไรไปก็ทำไปนะครับ มีเครื่องดื่มก็ดื่มกันไป นะครับเทศกาล ต้องรอรอไปอีกครับรอ <laughs> รอว่าจะมีใครมาจุดเนี่ย นะครับทักทายทักทายครับทักทาย ก็มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆจุดเรื่อยๆแต่ว่าอยู่บนคอนโดบนตึกสูงเขาก็ไม่ได้จุดนะครับเขาจะมาจุดกันข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็คือที่พื้นนะครับ ที่พื้นที่กลางถนน สามแยกสี่แยกนะครับเขาก็จะมาจุดพลุกันนะครับ หน้าบ้านอย่างเงี้ย ไม่ได้คอนโดจุดไม่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> จุดในห้องก็ยุ่งกันใหญ่นะ ก็ลงมาจุดกันข้างล่างนะครับ ข้างล่างข้างล่าง ถ้าจุดละแวกนี้ก็จะ หมุนกล้องไปให้ชมนะครับไม่ให้ชมให้ดูกันนะครับ นี่ก็ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ฟังเสียงคนพากย์ไปก่อน <laughs> ครับ ดู คอนโดดูตึกไปก่อนนะเนาะแสงไฟค่ำกลางคืนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับเนาะ แล้วก็น่าจะจุดกันเรื่อยๆครับ ค่ำคืนนี้ก็อีกยาวนานอยู่นะครับ กลางค่ำกลางคืนก็ จุดพลุมันก็สวยนะครับเนาะ จุดพลุ ถ้าเป็น ช่วงกลางวันมันก็มองไม่เห็นนะครับ คืนเขาก็จะจุดพลุจุดอะไรกันนะครับ สร้างสีสันนะครับเป็นวันพักผ่อนนะครับ วันพักผ่อน เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเรา พักผ่อนเอาแล้วครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับโน่นนะครับ มาอีกชุดละ ทำไมชุดเล็กจัง ขึ้นไม่สูงนะครับ โอ้มีครับมีมีมี มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โน่นครับโน่นมาอีกแล้วครับชุดหนึ่ง นี่ครับนี่ มาอีกแล้วครับชุดหนึ่งมาอีกแล้วนะครับนี่นี่ นี่นี่ นี่ครับเนี่ยมาอีกครับมาอีก มาอีก นี่นี่นี่ มาอีกครับมาอีกนี่นี่ หมดแล้ว มาเป็นชุดๆนะครับมาเป็นชุดๆมาเป็นละลอกละลอก ก็ไม่คิดว่ามันจะมาตรงนี้นะครับ <laughs> ตั้งกล้องไว้เฉยนะครับ มาพอดีว่ามุมมันได้นะครับมุมมันได้ มุมมันได้องศามันได้นะครับ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ เราจะจุดพลุจุดอะไรมันก็ขึ้นตรงพอดีนะครับ ก็บังเอิญนะครับบังเอิญ <laughs> บังเอิญจริงๆนะครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับเนาะบรรยากาศ บรรยากาศคืนนะครับโอ้หนูครับ ดังสนั่น เป็นช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลตรุษจีนนะครับเทศกาลตรุษจีน โอ้ยจุดพลุเล่นพลุกันนะครับ ไม่ให้เงียบเหงานะครับเนาะ สร้างความครื้นเครง จุดทีนี่ก็อยู่ใกล้ไม่ได้ครับหนีไปไกลๆห้าเมตรสิบเมตรนะครับ ก็มาเป็นชุดนะครับมาเป็นชุดเป็นละลอก ใครจะจุดก็มาแยกมาถนนนะครับกลางแยกกลางถนน เป็นช่วงเป็นช่วงครับบางช่วงบางตอนเขาก็มาจุดบางช่วงบางตอนเขาก็ไม่จุด แต่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขาก็จุดไปแล้วล็อตสองล็อตนะครับ ผมมาไม่ทัน ที่ที่มองมองไปไกลๆโน้นนะครับตรงข้างๆคอนโดข้างตึก เขาจุดกันแล้วนะครับสองรอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งกล้องมาแล้ว สองรอบแล้ว ทักทายทักทายนะครับทักทาย ชมบรรยากาศค่ำคืนนะครับ <coughs> บรรยากาศค่ำคืนนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ ถ้าเขาจุดพลุก็มีนะครับนะจะเห็นนะครับ ถ้า อยู่หลังคอนโดก็มองไม่เห็นนะครับ บางทีคอนโดมันบังอยู่ ถ้ามาขึ้นระหว่างข้างๆก็จะมองเห็นอยู่นะครับข้างๆคอนโด ทักทายนะครับทักทาย นี่ก็มาชมบรรยากาศค่ำคืนนะครับ มี คนจุดพลุหรือ ชมบรรยากาศนะครับค่ำกลางคืน ทาย นะครับบรรยากาศค่ำคืนนะครับเนาะ มันมองว่าจะมีคนมาจุดพลุให้ดูไหม นะครับเนาะ นี่ก็บรรยากาศดีนะครับฝนไม่ตก มีเมฆ เมฆมากนะครับเมฆมาก ตอนกลางวันมันตกไปแล้วนะครับ ตอนกลางวันมันตกไปแล้วนะ กลางวันทักทายนะครับทักทายกับท่านทุกคนนะครับเข้ามารับชมนะครับเนาะ มารับชมบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนนะครับ ที่แกเงียบไปแล้วครับแต่ว่าเขาตั้งพลุไว้อยู่นะครับนะตั้งพลุไว้อยู่ แต่ไม่เขาไม่มาจุดนะครับน่าจะไปพักก่อน น่าจะไปพักดูหนังหรือไปพักกินข้าวหรืออะไร เรามีจุดมาเป็นช่วงนะครับมาเป็นช่วง ใครอยากจุดก็จุดนะครับไม่อยากจุดเขาก็เข้าไปในบ้านนะครับ เป็น เขาเป็นความเชื่อของเขานะครับ เชื่อของเขา จุดเพื่อ ปัดเป่านะครับ สิ่งชั่วร้ายนะครับเนาะ จุดเพื่อให้ มีความคลึกครื้นนะครับ การจุดพลุของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ใครทุนเยอะหน่อยก็จุด เยอะหน่อยนะครับใครทุนน้อยก็จุดน้อย <laughs> อันนี้มันเป็น การจุดพลุนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวว่าใครจะจุดมากจุดน้อยอยู่ที่งบประมาณนะครับ ตอนนี้ก็เงียบๆหายไปนะครับ น่าจะดึกแล้ว ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บางครั้งเขาก็ ออกมาจุดเป็นชุดเลยนะครับ ทักทายทักทายนะครับ วันหยุดสบายๆนะครับ มันไม่คึกคืนเหมือนตอนหัวหัววันนะครับเนาะตอนหัววันนี่โอ้จุดกันสนั่นหวั่นไหวนะ วันนี้จุดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนี่มันก็ ดึกแล้วครับเนาะ สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะวันนี้ก็ พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เงียบไปแล้วนะครับเนาะจะไม่รู้ว่าจะจุดกันตอนไหน <laughs> เราไปบอกเขามาจุดไม่ได้นะครับเนาะเขาจุดของเขาเองนะครับเนาะ เป็นการจุดพลุนะครับ เฉลิมฉลองนะครับเนาะวันหยุดยาวนะครับตรุษจีน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ หยุดยาวนะครับเนาะ ยาวๆนะครับ โอเคครับ ก็ ขอบอกขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสมควรแก่เวลานะครับเนาะ สวัสดีครับ